แล้วก็สลัดคิวไปผมบอกได้ครับพี่ไม่มีปัญหาครับ ครับผม
ทานฟรีครับวันนี้ครับหมู มันนัวหมูกระทะ
เอ่อโต๊ะไหนว่างครับแจ้งเลยนะครับน่าจะมีอยู่ประมาณ สามโต๊ะครับเป็นตัวนะครับเรียกคิวต่อไปนะครับ
ชมบรรยากาศครับแฟนแมนยู ร้านมันนัวหมูกระทะบุฟเฟ่เมืองขอนแก่นนะครับวันนี้เลี้ยงฟรีครับ ผลการแข่งขันแมนเชสเตอร์ได้แชมป์ FA ครับ ชนะทีมแมนซิตี้เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ใส่เสื้อแมนยูมานะครับทานวันนี้ครับ อยู่โซนตะวันแดงขอนแก่น
อัปเดตโต๊ะหน่อยนะครับ ดูเมื่อกี้คิวถึงเท่าไหร่
เป็นบุฟเฟ่หมูกระทะนะครับ กินฟรีครับวันนี้มีลาบเป็ดด้วยนะครับลาบเป็ด
คิวเท่าไหร่ดู ดู
สนับสนุนด้วยลาบเป็ด ชมบรรยากาศภายในร้านนะครับ
ชมพูแปดสิบสามครับชมพูแปดสิบสาม เดี๋ยวที่ผมเรียกชมพูไม่ค่อยมีคน ผมงงนะ ชมพูแปดสิบสามครับชมพูแปดสิบสี่ ชมพูแปดสิบห้าครับ ที่เท่าไหร่ครับ
วันนี้ฟรีครับสำหรับแฟนแมนยูนะครับ
แปดสิบแปดห้า
ผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ครับได้แชมป์นะครับ
สามคน
ใส่เสื้อแมนยูมานะครับ
สามคน
โอ้วันนี้คนเยอะมากครับวันนี้ฟรีครับ ที่นี่ไม่มีแล้วครับสำหรับงานฟรี บุฟเฟ่หมูกระทะ อยู่โซนตะวันแดงนะครับ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ อยากได้อะไรก็จัดเลยนะครับบุฟเฟ่เรามี ลาบเป็ดก็มีครับวันนี้
เริ่มยาวๆนะครับยาวๆครับตอนนี้
วันนี้ลาบเป็ดก็มี แฟนคลับแมนยู
ก็
เนื้อหมูสไลด์นะครับ
อยากขอ ความร่วมมือในการ
ทางร้านก็ลองจัดระบบอยู่นะครับ
อยู่ เราก็
มีผู้มี เอฟ ซี
โต๊ะเราก็ขอไปประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ
ทีมแมนยูมาเยอะมากครับวันนี้
งานก็ล้นหลามนะครับ เราแจกคิวไปทั้งหมดสองร้อยห้าสิบคิวแต่บางคนก็
คิวอยู่ที่สองร้อยห้าสิบคิว
ก็มีมา มามากกว่านั้นด้วยนะครับ ช่วยกันปักตะไคร้ด้วยนะครับนะครับผม มันมาเสียวเสียวนี่เห็นลมมาเนี่ยอากาศเย็นๆนี่เดี๋ยว นะฮะ
มาครับทานฟรีครับสำหรับทีมแมนยูนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ น่าจะได้ประมาณเกือบสี่โต๊ะเลยนะครับ
ฉลองแชมป์ FA CUP นะครับเมื่อคืน
ด้านหน้าถ้าได้แล้วบอกหน่อยนะครับมีไหมครับด้านหน้าด้านใน
ทางร้าน จัดเลี้ยงฟรี ต้องใส่เสื้อทีมแมนยูมาด้วยนะครับ
อ่าโอเค พี่ไปหาตรงนู้นเลยครับ ใช่ครับ
ทานเสร็จก็จะมีโต๊ะใหม่จัดมาครับทางร้านจัดระบบทางร้านอยู่ครับ
โอเคแปดสิบหกครับแปดสิบหกแปดสิบหกสีชมพู แปดสิบหกแปดสิบเจ็ดครับ
ตามคิวนะครับตามคิว นี่ก็ทางแฟนแมนยู เป็น เอฟ ซี มาจากทางเมืองนอกใช่ไหม อยู่โซนตะวันแดงนะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก นะครับ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แปดสิบหกสีชมพูครับ
ทานฟรีครับทานฟรี
แปดสิบเจ็ดสีชมพู แปดสิบหกแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดแปดสิบเก้าเก้าสิบสีชมพู แปดสิบหกถึงเก้าสิบสีชมพูนับหนึ่ง แปดสิบหกถึงเก้าสิบสีชมพูนับสอง แปดสิบหกถึงเก้าสิบสีชมพูนับสาม นะครับสลับมาที่สีน้ำเงินครับ เก้าสิบสีฟ้าครับ เก้าสิบสีฟ้านับหนึ่ง
ตัวนี้จัดจัดตามคิวนะครับ
เก้าสิบสีฟ้านับสอง
ทานฟรีครับทานฟรีวันนี้ ใส่เสื้อแมนยูมา
อ๋อเก้าสิบ แปดสิบเก้ามีเรียกน้องอยู่นี่เอา แปดสิบเก้าเก้าสิบเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอพี่สอง อ๋อมีอยู่สี่ที่อยู่ อ๋อได้
โซนตะวันแดงนะครับ วันนี้ทานฟรีครับสำหรับ เอฟ ซีแฟนคลับ
เก้าสิบเอ็ดสีน้ำเงินครับเก้าสิบเอ็ดสีน้ำเงิน
แมนยู
เก้าสิบเอ็ดสีน้ำเงิน เก้าสิบสองครับ
มันนัวหมูกระทะอร่อยๆนะครับ
เก้าสิบเอ็ด
วันนี้กินฟรี
ถึงเก้าสิบห้าสีน้ำเงินครับ
ฉลองแชมป์ MANCHEDTER UNITED ได้แชมป์ เอฟ เอคัพเมื่อคืน
เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบห้าสีน้ำเงินนับหนึ่ง นับสอง
ทางร้านก็จัดคิวตามโต๊ะให้นะครับเพราะว่าคนเยอะมาก ตอนนี้ก็มาประมาณสองร้อยโต๊ะแล้วจองไว้นะ
แปดสิบหกแปดสิบหกครับ